เฮ้ย กาย น้ำล้นหมดแล้วแอนทำอะไรอ่ะ
ก็ฉันก็เตรียมวัตถุดิบนี่ไงแล้วก็วางเตาในครัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
วางเตาเลยไฟจะไหม้อยู่แล้ว
อะไรนะ งานกลุ่มเหรอ เออ รู้แล้ว เดี๋ยวส่งมาให้นะ เออ แค่นี้นะ เฮ้ย จุกจิกอยู่ได้นี่ ยังไม่มีอารมณ์ทำเลย ถ่าย TikTok ก่อนดีกว่า ลงช่องเกิร์ลสพินพิชาด้วยจะได้มีคนมาดูเยอะๆ เต้นเลยดีกว่า
โอเค ได้แล้ว อาจารย์ให้อ่านหนังสือสอบวิชาสังคมอีกแล้ว <sighs> ไม่มีแรงอ่านเลยเนื้อหาก็เยอะ อ่านจะเข้าหัวไหมเออดูมือถือก่อนนะคะดูคลิปนี้ก่อนอืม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 ลูกเท่ากันใครเล่นละครเรื่องนี้เนี่ย หล่อมากเลยเนี่ยอืมหล่อมาก
เฮ้ย อันนี้ก็น่า ซี เอฟ อันนี้ก็น่า F โอ้ย ชุดเด็กน่ารักน่ารักไปหมดเลย เอานี้ไหม เอานี้ไหม เอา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 โอเค เดี๋ยวมาม่า confirm ให้นะ แต่วันนี้มาม่ายังไม่ได้เสนอหน้าให้คนดูนะคะ ทางบ้านเขาแบบว่าถ่ายรูปเลยชมหนูว่าหนูน่ารักหน่อยถ่ายรูปหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานเร็วๆหน้าบึ้งก็ไม่เป็นไรเขาเข้าใจน้ำตายังคลอเลยเราก็ต้องเช็คอินนิดนึงว่ามัน confirm ของ เอ้าอย่าลืมต้องอัพใน ไอ จี ด้วย โอ้โห เกือบลืมเนี่ยเออรูปเดียวกันเนี่ย status เดียวกัน ตึ๊ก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 นี่ถ่ายรูป
โอ้ทุกคนอยู่หน้ามือถือกันหมดเลย โอ้อะไรเนี่ยอ่านหนังสือทำไมตาไปอยู่มือถืออ่ะโอ้จะรู้เรื่องไหมเนี่ยลูกอืมเฮ้ยอะไรกันนักหนาโอ้ยน้ำหมดกายกาย
อะไร
กาย
อะไรป๊าดูคลิปสนุกอยู่เนี่ย
นั่งหัวเราะอยู่นั่น โอ้ยเติมน้ำไม่หน่อยน้ำปลาหมด
เอาแล้วทำไมไม่บอกทำไมต้องพูดเสียงดังด้วยเนี่ย
เอาเรียกตั้งนานแล้วอ่ะเออเอาเราจะไปไหนแก้วน้ำอยู่นี่
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
เฮ้ยเมายาอะไรมาเนี่ยโอ้ยตายแล้วหัวเราะไม่เลิกไม่ลาเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยโอ้ย
นี่
เฮ้ย กาย น้ำล้นหมดแล้ว กาย
อะไร
น้ำล้นหมดแล้วลูก
อุ้ยขอโทษ
เปียกหมดเลย อุ้ยอะไรเนี่ย มัวแต่ดูคลิปอะกายอะ เฮ้ย อ่ะมาม่าไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีอะไรได้ไงนี่เตรียมมาให้หมดแล้วนู่นอยู่ตรงเตานู่น
เตรียมอะไรอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงเตาไปดูสิแหกตาดูสิอืม
ก้มหน้าก้มตาอะไรกันนักหนา
ก็ยุ่งอยู่เออ
มีอะไรกิน ไหนหมาม้าที่บอกว่าเตรียมไว้แล้วอ่ะ
ก็บอกว่าวางไว้อยู่ตรงเตาตาถั่วหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยนะ ที่มันมีสำเร็จรูป
ก็ใช่อะสิก็บอกว่ากินบะหมี่สำเร็จรูปนั่นแหละเออ
ทำไมไม่ทำให้ดีกว่านี้อ่ะ
เนี่ยดีแล้วบอกว่ายุ่งอยู่ไงเราหุ้ย
ยุ่งอะไร
ก็ฉันก็ต้อง เอฟ ของ confirm ของหน้าที่ซื้อของในบ้านอะมันก็ต้องหน้าที่ฉันหมดนะแล้วตอนนี้มันลดราคาเนี่ยฉันก็ยุ่ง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 มากมาก
แล้วใครจะทำเนี่ย
เธอนั่นแหละต้มต้มเผื่อให้ฉันให้ลูกด้วยสี่ห่อเนี่ยเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
ฮะ
ฮัลโหล งานเหรอ เออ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 เดี๋ยวส่งให้ฮะ ส่งวันนี้แล้วเหรอ เออ เดี๋ยวทำให้ใกล้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้เลย เออ ตายแล้ว งานยังไม่ได้ทำเลย ส่งวันนี้แล้วเดี๋ยวไป รีบไปทำก่อน
กายกายกาย กาย
อืมอะไร
เรียกไม่ได้ยินไงเนี่ย ไปซื้อน้ำปลามาให้หม่าม้าหน่อย
แล้วทำไมมาไม่ไปซื้อเอ
ก็หม่าม้าช้อปปิ้งออนไลน์อยู่น้ำปลามันช้อปปิ้งออนไลน์ได้ไหมล่ะจะซื้อเดี๋ยวนี้จะใช้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวหม่าม้าจะทำกับข้าว
ง ก็ได้
อืมใช้แค่นี้ทำเป็นเถียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอนไม่ไปซื้อเองเนี่ยฮะ
ก็ฉันช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ราคามันพิเศษวันนี้มัน
แล้ว เอาเงินให้ลูกหรือยังน่ะ
เออว่ะลืมลืม
เอาไปให้เลย
ป้าเอาไปให้หน่อยไปไปเดี๋ยวม้าจะลงไปทำกับข้าวแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อืม
เฮ้ยหวานนิดเดียวเองแหม
ปัดปัดปัดกินกินกินมือถือเข้าไปดิกินเข้าไป เฮ้ย
อืม กินได้ก็กินไปแล้ว
กายกายระวังดูถนนลูกกายลง
เฮ้ย เดินกันภาษาอะไรเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษพี่เขาเร็ว
เดินแล้วให้มันระวังระวังหน่อย
อะไรเนี่ย เดินบนท้องถนนดูถนนที่ลูกตามองแต่จอ มานี่เลยมานี่เลย นี่ มองจอรถจะชนอยู่แล้วถ้ามันชนไปจะเป็นยังไงรู้ไหม เดินบนถนนอย่ามองหืมกิน ได้กินอะไรไหมกาย
ไม่กลิ่น นี่มันกลิ่นไหม้นี่ป๊า
เฮ้ยนั่นมันเฮ้ย แอนทำอะไรอ่ะ
ก็ฉันก็เตรียมวัตถุดิบนี่ไงแล้วก็วางเตาในครัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
วางเตาเลยไฟจะไหม้อยู่แล้ว
อะไรกันน่ะทำไมควันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไฟจะไหม้บ้านแล้วไง
โอ้ยขอโทษ
เดี๋ยวนี้นะป๊าป๊าจะพ่อพูดเลยนะ น้องเกดน้องกายเมื่อมาหมาเองดูตาเนี่ยดูแต่หน้ามือถือดูแต่หน้าจอจนเสียงานเสียการเสียเรื่องเรียนนี่ก็จะดูแต่ YouTube นี่ก็จะจะช้อปปิ้งออนไลน์ป๊าป๊ารู้นะ ว่าเครื่องมือสื่อสารพวกนี้ถ้าใช้ให้ดีให้ใช้ให้เหมาะสมมันก็จะมีประโยชน์แต่ถ้าเราใช้จนมันมากเกินไปอ่ะมันจะเสียทุกอย่างเลยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
อืมดูสิ บ้านก็เกือบจะโดนไฟไหม้ หนูก็เกือบโดนรถชน นี่ก็ทำการบ้านไม่เสร็จ ไม่ได้นะ
อืม ขอโทษก็จะไม่ทำอีกแล้ว
อืม อ่ะก็จบลงแล้วนะครับกับละครเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียเนาะติดมือถือเกินไปเป็นไงฮะ
ไม่ ล่มจมค่ะ
เออทุกอย่างก็จะเสียหายไปหมดเลยใช่ไหมดัง่นั้นน้องๆที่ดูอยู่นะคะก็อย่าลืมบริหารแบ่งเวลาให้ดี
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
ใช้ให้มันแค่พอเหมาะพอสมมันก็จะมีประโยชน์เนาะมากเกินไปก็เป็นไง
ถูกต้อง ใช่ ไม่ดีค่ะเสียทั้งสุขภาพตาสุขภาพจิตพ่อแม่ด้วยนะ
ไม่ดี มีคนแย่งซีนนะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะวันนี้ลาไปแล้วนะอยากให้เราทำละครเรื่องอะไรก็อย่าลืมเม้นบอกกันนะกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ด้วยนะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
กระดิ่งด้วยบ๊ายบา ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย